สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับมื้อนี้กับช่องอีสานบ้านข่อยเอง มื้อเช้านี่ไปนา
ครับ
เขา
ฮอกกะนึ่ง ฮอกกะนึ่ง บ่ทันส่ายพี่น้องผม
แต่ว่ามื้อนี้ที่เด็ด
เอา อีหยังพี่น้อง เอา เจ้าคือบ่ได้เลี้ยงไก่ ไปได้มาแต่จังได๋
โอ้ย ข่อยหว่านข้าวเด้ หว่านข้าวมื้อเช้านี่แหม
เออ เอา มันเป็นจังได๋
ข่อยบ่รู้ว่าไก่ผู้ใด ก็บอกแล้วว่าห้าม
เด็ดขาด ห้ามมาเด็ดขาด ให้ขัง
ห้ามเด็ดขาดเลยครับ ให้ขัง
เอาไป
แต่ว่ามันหลุดออกมาจากไสก็บ่รู้แล้วมื้อเช้าเลยครับ แบบนี้แหละครับ พี่น้อง
เอา บาดที่นี่เจ้าไปเฮ็ดจังได๋ ไก่เขาเจ้าคือได้มา
เอา คันจักของไผล่ะก็บ่รู้ แต่ว่าคันมัน
ค้อนดึกใส่เลย
ค้อนดึกใส่เลยแล้ว
ค้อนดึกใส่ เฮาตั้งใจสิไล่ เฮาบ่มีเจตนาสิเอา
แม่นครับ บ่มีเจตนา
เผอิญมันถืกแม่นบ่นี่
แม่นครับ
เผอิญมันถืกมันตาย
ครับ
ก็เอามา เอา ก็สิบ่มีความผิดคือกันบ่
ก็ผู้ใดสิเอาเรื่องก็
ไปเจอกันเฮียน มาหาเลยครับ ไปเจอกันเฮียนผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเลย
โอ้
บ่มีเจตนาสิว่าสิเอามา
เจ้านี่
นั่นเด้ครับ
เจ้านี่หัวหมอเนาะ
ก็แล้วแต่หม่องหั้น แล้วแต่แนวความคิดครับ แต่ละคนเนาะ
โอ้ย บุคคลนะ กินเหล้าแล้วทำท่าไปหาลักไก่พี่น้องมาต้มซื่อๆ เลย โอ้ย พ่อใหญ่อันนี้ ได้ฮอดเครื่องในพี่น้องผม เอาเครื่องเฮามี เฮาสิตำพริกใส่ข่า หัวสิงไค ใบขี้ตูดพี่น้องผม เดี๋ยวใบม่อนบ่าวมีไปเอามาให้ อย่าเฮ็ดอีก จัดไป อย่าเฮ็ดอีกเด้อเจ้า ข้อยย้าน
ห้วย คันมาอีกข้อยนำเองแล้ว
อ่ะ คนคือเป็นแนวนี้ โอ้ย คันซั่นข้อยเปิดไฟให้โลดซั่นมา
คันมาอีก เจออีกก็นำเองแล้ว
เปิดไฟถ่าเลยพี่น้อง พู้น เอาสับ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 เลย
แต่คนบ้านเขาแล้ว
ครับผม สวัสดีครับพี่น้องผมกับยูทูบกับบ่าวมีบ่าวเกาหลี แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เฮ็ดจังได๋บ่าวเกาหลีกิ้งก้างไปแต่ตี 5 มา มาสิพาไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ว่าซั่น ไปไล่ไก่อยู่ในไฮ่นาพี่น้อง
ก็บอกกันเด้
บ่ คันมันบ่ฟลุก คันมันบ่ถึงคาด มันบ่ถืกจังซี่ดอกพี่น้อง ดึกค้อนไปซื่อถืกงอนต่อซากบาบๆ ลง
โอ้ย อย่าเลยแล้ว
พากันมาคั่ว พากันมาคั่ว บาดนี้ก็ ที่เรียกว่าเสียให้มันคือไก่ตลาดพี่น้อง บาดนี้ดึกไปสองเปียก เว้าความจริงออกมาหลุดปากปานปอก กะอันนั้นอันนี้แหละครับ อ่ะ ผู้ใดเป็นเจ้าของไก่ก็มาบอกเพิ่นเด้อครับเด้อ เฮาสามารถไปเจรจาเฮียนผู้ใหญ่บ้านได้ เฮาบ่ต้องไปคิดมากว่าสิบ่เสียค่าเสียหายให้ เฮาเสียค่าเสียหายให้ เพราะว่าเฮาเป็นผู้ผิด แต่ว่าไก่เจ้าก็มาลงไฮ่นาเพิ่นอีหลี เจ้าก็มีความผิด เพราะฉะนั้นเจ้ากัน ข้อยก็เอาไก่มาต้ม เจ้าก็เสียไก่ไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้ฮู้กันแบบนี้บ้านนอกเฮาเนาะ บ่าวเกาหลีเนาะ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
ครับ เอาครับผม สับดีๆ ครับ เฮ็ดใจเย็นๆ นวลๆ เอาฮอดหัว
อีหลีดิ เอาอีหลีเลย
ครับ
มาจอบไก่หว่านข้าวแล้วมันบอกแล้ว
ครับ
จัดไป กลัวที่ไหน
เอาจับฝักปกๆ เลยครับผม
ใส่เลยบาดเนี่ย
ครับผม อันใดสิเท่สิดูดีที่เป็นมืออาชีพเฮ็ดไป บ่มีผู้ใดว่า
แม่นบ่เลย
แม่นบ่แม่น กลับไปนี่ให้แม่ว่าเพิ่นได้ทึ่งเลยว่าเจ้าไปเฮ็ดกับข้าวเก่งแท้ จะไปหัดเฮ็ดอยู่ไส ให้ได้ว่าจังซี่เลยพ่อเฒ่าหมู่นั่น เอาให้เพิ่นได้อึ้งทึ่งเสียวเลยพี่น้องผม ถ้าบ่าวเกาหลีสับไก่จักคราวแล้วเฮาก็ดูหม้อข้าวให้เพิ่นพี่น้อง เฮ็ดยามมื้อเช้าจังซี่ล่ะสุดยอด
แม่
สุดยอดพี่น้อง
ลูกมันใส่เขาได้ไหม
เอากลัวมิดหมู่นั่นเฮ็ดบ่ได้บ่
บ่ บ่ดุเลย
พี่น้องผม เดี๋ยวถ้าน้ำเดือดจักคราวเนาะพี่น้องเนาะ ให้บ่าวเกาหลีสับก่อน สับมั่วสับซั่วไปโลดครับ ไก่ เอา เจ้าก็มั่วอีหลีบ่เย็นนี่
เอ้า บ่มั่วเด้
โอ้ มาข่อยสิเป็นผู้สับ เดี๋ยวพักกล้องแป๊บหนึ่งครับพี่น้องผม บ่ได้กินแนวนี่ บ่ได้ บ่ได้ มั่วเลือนไปแล้ว เอาพี่น้องผม เหลือเชียงบาดนี่ เชียง อันนี้บ่าวมีสิตำจังหน่อยอยู่ดอก บ่าวมีตำเองบ่ยาก เจ้าซอยซอยไปว่าแต่บ่ปาดมือบ่าวมี ซอยข่า แม่น ซอยข่าลงไป ซอยข่าลงไปพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อันมีช่องหนึ่งในติ๊กต็อกแข่งกระลุกบุบบับกว่านี้ดอก ไป บู๊ย ปานไฟนรก ถิ่มลงไป นี่ครับ เพราะว่ามันฟ้าครึ้มฝนริน เฮาต้องเฮ็ดจังซี่พี่น้องนี่ ให้มันมีเผ็ดจักหน่อย โอ้ย คุณภาพกล้องเขา กล้องข่อยแฮงสั่นเนาะ ใบขี้ตูดมา งานนี้ใบขี้ตูดต้องมาแล้วพี่น้อง ใส่เป็นใบเลย ใส่เป็นใบเลย เป็นจังไดพี่น้อง ไป เอาเครื่องไปใส่ ผมสิถือไก่ มา ลุย กวาบเอาเลยพี่น้องผม โคตรซกมกแล้วมื้อนี้
พากันเฮ็ด
เอาลงไป
อ่ะ
ถิ่มลงไป
น้ำเดือดแล้ว
ครับ
ใส่ลงไป
ถิ่มบึ้ม
โอเค
โอ้ ถิ่มลงไป
จัดลงไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ขาดเหลืออะไร
ไก่ยังเอาน้ำก้น ให้มันออกกลิ่นหอมของหัวสิงไคของข่าก่อน เห็นปะ มีแดงจักหน่อย เฮาสดนี่ แนวแจ่เฮาไปใส่ แนวแจ่เฮาไปใส่
อัพโซโย เดี๋ยว
อัพโซโย
ลงไป
อัพโซโย
เลี้ยงไป เลี้ยงไป
พอต้มข่าหัวสิไคให้น้ำสมุนไพรมันออกแล้ว
ขาดหยัง ขาดหยัง
บ่ขาดหยังครับ ขาดของดี นี่ จัดไป
บึ้ม นี่ละ นี่ละ ของแท้เลย
เป็นจั่งใดพี่น้อง
เอาทัพพีมาคน
อย่าฟ้าวคนแม่ เราเอาลงจั่งใดจั่งคนให้มันเดือดลุกๆ ขึ้นมา
เตรียมพร้อม
นี่
ปิดฝาไว้อาจารย์
ครับ
บ่าวมีว่าปิดฝาไว้อาจารย์
แสดงว่าแจ้แล้วนี่
ฮะ
แสดงว่าแจ้แล้ว
ยัง ยัง
ยังจั่งใด รัวปานนั้น
ยัง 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 ยัง
เคลียร์เลยนี่ พี่น้องผม ใส่ไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวมีสิไปเอาทีเด็ดมาบาดนี้ ต้มไก่หม้อบักใหญ่พี่น้องผม นี่ละไปกินข้าวบ่าวเกาหลี บ่าวเกาหลีบอกว่าบ่ชอบใจเป็นอย่างยิ่งว่าซั่น ขออนุญาตบาดคำ ดึกขอนใส่ตายอีหลีพี่น้อง เตรียมตัวไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านเลยเจ้า เจ้าเฮ็ดแนวนี้นี่
เอาไป ยินบ่ ตัว ผมพร้อมแล้วครับ ไปเลย
พร้อมแล้ว คันเพิ่นว่าไก่ตีเด้บาดนี้ ไก่ตัวนี้คันมันตี
ไก่ตีก็ต้องยอมรับล่ะครับ ยอมรับ
คันเพิ่นว่าตัวละ 4-5 พันเด้ ไปเฮ็ดจั่งใดบาด ปกติเฮาไปหาซื้อมาตัวละ 100
ก็ยอมรับสภาพ
ยอมรับ ตามนั้นโอเคครับ เครื่องครัวมีหยังแน่ล่ะพี่น้องอยู่นี่ เฮาไปใส่ให้เบิด นี่ โอเคนะครับเนาะ ต้มไก่บ้านเฮาแบบแท้จริงสูตรยโสพี่น้อง คันบ่ใส่เกียบ่ได้เด้ นี่ แต่บ่าวมีเป็นคนบ่มักเกีย บ่าวมีก็ยังต้องใส่พี่น้อง เอาเกียไปใส่พี่น้องผม มันจั่งนัว คันซั่นมันบ่นัวเด้อครับเด้อ จำไว้พี่น้อง ใส่เกียลงไป เปิดฝาแล้ว น้ำเดือดแล้ว สิ่งที่บ่าวมีสิใส่ให้มันนัวอย่างหนึ่งก็คือซีอิ๊วเห็ดหอมพี่น้อง นี่ เฮาสิได้ใส่อย่างอื่นหน่อยๆ บาดนี้พี่น้องผม อันนี้พี่น้องครับ ครับ นี่พี่น้องผม เป็นหยังบ่าวมียังใส่ก่อนเลย ถ้าเบิ่ง มันดีหม่องใด มันดีหม่องนี้พี่น้อง ใส่ลงไป <laughs> บ่าวเกาหลีเห็นแล้ว บ่าวเกาหลีบอก
โอ้โห
บ่าวเกาหลีบอกว่าประทับใจ <laughs> แต่ว่ายามกินนี่แซ่บว่าซั่น เอา นี่ล่ะ เฮาใส่ไปซะ ปรุง ถือว่าปรุงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ข่า นี่ไคร้ ใบขี้ตูดเฮาพร้อม บ่าวมีสิใส่สูตรน้ำเดียวปกไว้พี่น้อง บาดเดี๋ยวเอาไปเอาใบม่อนพี่น้องผม
ว่ากัน
ครับ ไก่อันนี้ ขอบคุณครับ โอ้ เป๊ปซี่ไก่อันนี้บ่าวมีสิอธิบายบ่าวเกาหลีฟังอย่างหนึ่งเด้อครับเด้อ
แม่นครับ ว่าครับ ว่ามา
ไก่อันนี้มันแซ่บเป็นพิเศษเด้
นี่นะ
หนึ่งมันท้าทาย บ่อันต้มอยู่ในหม้อนี่แหมครับ
โอ้
มันบ่แม่นย่างไปตลาดแล้วเด้เงินให้เพิ่นน่ะนะ
อ๋อเหรอ
มันย่างไปมันฟลุก มันได้มา มันต้มแล้วเฮาก็ต้องมาลุ้นอีกว่าเจ้าของมันสิฮู้บ่ จังซั่นจังซี่บ่ แต่ว่าข่อยว่าเพิ่นเบิ่งคลิปบ่าวมี เจ้าเสร็จแน่นอน
บ่รู้คือกันล่ะครับ นอนนา
ครับ
เพราะว่า
ทำใจ
ตัวนี้ดีกว่า
แม่นบ่ครับผม โอเคเนาะครับเนาะ
ไอ้พวกไอ้น้ำมะขาวบ่เอา พักก่อนนะครับเด้อ พักก่อน
บังไว้ อ่ะ บังไว้
อันนี้ เอา อันนี้ ครับ คลิปช่องนี้
ครับ
ฝากตัวนี้นะครับ
ครับผม
ดีสุด
ครับผม
กินแล้วก็ ว้าว
บักขามเปียกพี่น้องผม บักขามเปียกถิ่มลงไป เจียกน้ำตา เจียกเจียกินกับเหล้าขาวมึงเด้เนาะ
ใส่ลงไป
พอก่อนครับ
เอาเหรอ
แม่นครับ คันมันส้มหลายกว่านี้ บ่าวเกาหลีสิอยู่ได้บ่
บ่ดอก เพราะว่ามัน อ่ะ แล้วแต่สูตรเจ้าเด้อ
ครับผม น้ำอ่องต้องพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวมีไปหาใบอีตู่ไทยมาใส่บัด เฮาสิใส่ใบนี้ลงไปก่อนเลย เพื่อหยัง กว่าบ่าวมีสิใส่ใบ
โอ้ นี่ใบหยังเนี่ย
ใบม่อนน้อย นี่ละใบม่อนน้อย
เนาะ
ครับ ยอดอ่อน
ๆ ลองมึงดู
ยอดอ่อนๆ
ซิมเบิ่ง หนึ่ง บึ้ม
จัดลงไป
อย่า
จัดลงไปพี่น้อง สุดท้ายแล้วก็ใบกะเพรา เฮาสิใส่สุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนใบนี้มันมียาง ให้ยางมันออกหลายๆ เปียๆ พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่มรสชาติเด้ ให้น้ำมันอุจุเนาะบ่าวเกาหลี เดี๋ยวนี้เฮาสิบ่เฮ็ดน้ำหลาย
ครับ
บ่าวเกาหลีกับแกล้มแซ่บๆ เลยนี่
เอาสูตรเจ้านะ
ขอซิมก่อน คุณภาพกล้องบ่ดีอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง บ่ว่าจะคุณภาพเสียง การสั่นการใดก็ทนเบิ่งเอาพี่น้อง ผมบ่าวมีกำลังเก็บซื้อใหม่อยู่พี่น้อง มา
ผู้ใดมีอุปการะคุณ
มาแซ่บคักแท้เว้ย
ซื้อสองเครื่องเลยครับเด้อ
อุ้ย เดี๋ยว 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 บ่าวมีไปหากะเพราเลย เอ้า ซิมอยู่วะ ซิมอยู่วะ
เอาลองมาลอง
ซิม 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 ซิม
ขอมันขาดขมอ่ะ
ห่วยห่วยห่วย บ่เอาขมครับ ต้องแจ่วคันสิขม เฮาส้มแล้วเนาะครับ
แซ่บดิ ต้มไก่ แซ่บดิ แซ่บดิ
ครับ
ขาดส้มผม
ครับ เอาพี่น้องผม ชาวบ้านเฮายามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องมีบ้างนิดๆหน่อยๆ เอาจัดไป มันหนาวแม่นบ่ครับ มันหนาว หน้าหนาว หน้าฝน
หนาว หนาว
บอกรสชาติให้เด้อครับ อันกินๆนี่มันเป็นจั่งใด น้ำตาตั๊กแตน
มันก็
มันเป็นจั่งใดครับ มันซอยได้หม่องใด ตื่นขึ้น เฮาก็ตื่นที่พี่น้อง แข้วบ่สูเลย
มันก็ซอยได้เลย ซอย
ให้มันซื่น
เมาค้าง
โอ้ แห้ง บาดเฮาถอนแม่นบ่นี่ ใส่
ถอน
อ๋อ แล้วมันดีขึ้นแม่นบ่ครับผม
ก็พออยู่
พออยู่
ก็เมาคือเก่าล่ะ แต่ว่ามันก็พออยู่
โอ้
ถ้าบ่ถอนนี่มันบ่ไปอยู่
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ที่
อ้าว สุดท้ายแล้วพี่น้องผม สุดท้ายแล้ว สุดท้ายคือนี่พี่น้องผม สุดท้ายคือตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันสิมาอ้ายเจ็บจั่งใด มันอ้ายแซ่บสันตัว ปิดแก๊สพี่น้องผม นี่แหละสูตรสไตล์บ่าวมีเฮ็ด บ่าวมีบอกแล้ว คันได้เฮ็ดหยังกินนี่ บ่าวมีหนึ่งความรวดเร็วรวดใดนี่ ได้สไตล์พรานถือมาพี่น้อง เอา ซิม
อันนี้ขั่วไก่แม่นปะ
ต้มครับ ต้มแบบว่าให้มีตำบักพริกนิดๆ มีส่งเผ็ดนิดๆ จ่งไว้ให้แม่ยายทองเฮากิน
ยำไหม หรือแบบธรรมดาปะ
ครับผม
มา
ต้มไก่ใส่ใบม่อนพี่น้อง
ขอชิมกันเด้อ
เอา
จะฝ่าว่ากันเด้อ
ครับ บ่ว่ากัน
โอเค เฮ้ย
มาลุย
มา
เอฟซีบ่าวเกาหลีหลายๆ คันเห็นบ่าวเกาหลีเป็นแนวนี้เขาเจ้าดีใจคัก ตัวจริงแท้ว่าซั่น
ของแท้เด้อ โอ้ แซ่บตัว
แซ่บบ่
ครับ มันขม มันไอ
ส้มบักขาม
ครับ ส้มบักขาม
นวลใบม่อน แม่น แซ่บชูรส ครับ
แต่ว่ามื้อนี้สินอนเบิดมื้อเลยเบิ่งนี่ เบิ่งเลยนะ
ได้อุ่นว่าเบิดมื้อแท้เจ้า
เข้มข้น ออกปลาลำปลาลำ บักขามเนาะ
ดีบ่ครับ สรุปแล้วดีบ่ เดี๋ยวข้อยตักไว้ให้อีแม่ก่อน ยังเอาไปช่วย <laughs> เป็นจังไดพี่น้อง บ่าวมีบอกแล้วสูตรนี้เบิดหม้อพี่น้อง จ่งคาไว้นิดเดียว จ่งคาไว้นิดเดียว
เอาคา
ไปเลยพี่น้องผมบาดนี้
ไปบ่ล่ะ
มา มาพี่น้องผม มาโกบาดนี่ เอาแนวใดมากเอามา ต้มไก่เต็มๆ พี่น้องผม เขาต้องเฮ็ดกินแต่เช้าแบบนี้แล้วมันจังเด็ดสุดยอด ต้มไก่ บ่เบิดกะเอาไปอุ่น ต้มไก่เฮา
สูตรใดนี่ สูตรใดอีกบัดนี้
สูตรบ่าวมี
โอ้ ถามแน่
มีพริกแพงอยู่ตลอด บ่ต้องมีแจ่ว เพราะว่าต้มกินกับเหล้าพี่น้อง ไตพี่น้องผม ไตพี่น้อง ไต
แต่แซ่บแต่เอา
มาเด้อมุ่น มาเด้อ
มา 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 อันนี้เอิ้นสูตรใดครับนี่
บ่าวมีผ้ารั่ว
สูตรรั่วอันว่า
สูตรรั่ว เดี๋ยวต้มโอ่งโลกเอกๆ ร้านมันผ้ารั่วพี่น้องผม
เอ้า ต้มส้มตัวนี้ ต้มส้มใส่บักขาม อุ้ย
ใส่ใบมอน สดครับ สด
นั่นๆ ใส่ใบมอนนี่พร้อม
ครับผม ไปยังไงครับ นี่แหละครับ ยามมื้อเช้านี่บรรยากาศพี่น้องผม บ่าวมีให้เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิมีแดดแอมแซม แต่ว่าหนาวคือยังเดือน 12 นี่พี่น้อง อากาศหนาวเนาะบ่าวเกาหลี
แม่นครับ
มันต้องกินต้มไก่แต่เช้าพี่น้องผม อากาศแนวนี้หาแนวกินง่ายแซ่บๆ พี่น้องผม มาพี่น้องผม มา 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 สวัสดีทุกผู้ทุกคนทุกผู้ทุกท่าน เรามาเรียกกับฝากไลค์ฝากแชร์เลยตนกันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ภาพกล้องเนื้อหาคุณภาพมันบ่ดีกะอย่าว่ากัน กำลังเก็บเงินซื้อใหม่อยู่พี่น้องผม
<laughs>
ทางนั้นยกแล้ว
เอาไปไปไป
ทางนั้นยกแล้ว
เอา สู้สู้ ไป สู้
แหน แหนหยัง แหนเท้าไก่บ่
ดูว่าอะไรไก่มาตัวหนึ่งครับ ที่นี่ก็เลยว่า
โอ้ย ไก่ไปกินข้าวเจ้าที่ควานวื้อใส่จำบ่ได้อีกแล้วบ่บาด
บ่แล้ว บ่ได้แล้วก็
บ่ได้ โอ้
เอาตั้งที่วางได้แล้ว แต่ว่าสุดยอดเลย ขอกินตีนกันเด้อ
เอาไหม เอา ครับ
เอาใส่ลวกคักๆ เลย มา น้ำซุปมันฮ้อนในมื้อเช้าครับ บรรยากาศดีๆ หนึ่ง สอง สาม มา ลุย
ต้มไก่ใหญ่มา
ต้มไก่ติ
ไก่ไม่เลย
ยี่สิแล้วเนี่ยแกง
นี่ฮะ เชื่อเว้ย
ยายคือนอนอยู่หั่นก็เข้ามาได้
ได้มา
หนาวอ่ะ
มันหนาวเจ้าข่อยหนาวขึ้นก็นอนอยู่นี่ก่อน
ก็รับไอ้ไงเฮาเนาะครับเนาะไอ้มูนเฮาไงเฮาเนาะตาเที่ยวตาใด
ยังแต่
เอาไอ้เอา
ตู้อยู่บ่
ดึก
เออเป็นตา
วัวมิดคือบ่ลิ้นให้อ้ายเราเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็น
ลิ้นเลย
คือได้ต้มได้เช้าเลย
เอาเฮ็ดแต่เช้าครับไปอันไปหน้าไปไล่ไอ้นี่ ไปไล่ไก่ออกจากไฮ่นาครับบ้านนี้เผอิญว่ามัน
มันว่ามั่วไหม
มามั่วหน้าดัง
มั่วหน้าดังไหม
มามั่วหน้าดังครับ
จัดเลยเดี๋ยว
จัดเลย
เลยเดี๋ยวเฮาจังไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านนำกันว่าไอ้เนาะ
เจ้าเด้อผู้หนึ่งเด้อ
เจ้าเป็นประเด็น
เจ้าผู้หนึ่งผู้นี้ผู้
สดผ้าค่ำเด้อ
สี่คนเด้อ
แบบเจ้ากินเด้อ
ตามมาเนี่ย
สี่คนได้สี่คน
เป็นยังไงครับรสชาติเอาตอนเลยครับเอาตอนเลย
หารสี่ตัว
หารสี่หารสี่ตัวบุละ500นี่แหละครับว่ายังสดแตะน้ำสดแตะน้ำกับพ่อวะ
สดตะหนักโกกเสีย10 บาท
ไปต้นน้ำดิ
ยังทันหรอกหนึ่งสองสามสี่ผู้นี้ผู้นี้หนักกว่าหมู่
มีแค่แน่กินตอนสองตอนเสีย5 บาท
นักจังไหนจะเป็นผู้ดึกขวัญใส่จะบ้าวะว่าก็สิเปิดเผยความจริงจะนี่
เอาไปก็บอกฟังบอกก็ได้ว่าจะให้มันไปยามหน้าเฮาเด้อขันมา
เป็นผู้ดึกขวัญใส่ยังเสียผู้ถ่ายวิดีโอเสียหลายกว่าหมู่อยู่
ฟาดเลยเหรอแจงใส่ข้อ
เป็นยังไงพ่อกินบ่
เจ้าอยู่
ครับ
เนี่ยนี่
อ่ากิน
ของจริง
ใบม่อนกับอัน
ใบม่อน
กะเพราปลา
อ๋อ
ว่าบ่สนใจแล้วครับใส่เลยเหรอมันต่อเอาบอกได้เลยว่าจะให้ไกลมาเด้อ
อืม
ขังไว้
อืมจับบ่เสียบ่เสียบ่เสียก็แล้วไป
เสียบ่เสียแล้วไปถ้าขันมาแบบ
อืม
ผมเอาดีดิได้อีหลี
ดึกขวัญสาวๆก็สั่งคือ
โอ้ย ยามา ยามา
เมื่อวานพอตะซัก
อ่า
ซักเยอะ
ใช้กระสัง
ที่เฮียนพอ
แหนขาเลยพี่น้องแหนขาใกล้จวดๆเลย
นี่เห็นบ่
แหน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 
โอ้ยของแต่เด้อ
สูบสูบท่านเลยมันขึ้นสูบอีหลีว่าจังซั่น
หามัน
โอ้เปื่อยดีว่ะ
สาวจังบ่เมาเจ้าหัวยังหลาบอยู่
แหนลงไป
นี่เจ้า
ก็ยังหลาบ
นี่มันเก่า
เอฟซีบ้าเกาหลีเบิ่งเอาเลยพี่น้องเบิ่งคันมื้อใดบ่ถึงเสียดบ่แม่นทีมงานเฮาเนาะครับเนาะ
บ่แม่นครับบ่แม่น
บ่แม่นเฮาต้องถึงละตี 3
แม่น
สมัยมันเคยหย่ำอยู่
เย็นมากไม่อยู่นี่
บ่มีบ้านเฮาก็
ก็เรียกว่า
จักเด้เขาเข้ารถเขามา
มีแต่คน
บ่เข้าใจมึงบ่เข้าใจก็ดีแล้ว
คุยกันไอ้มินเมื่อคืนนี่เมื่อคืนเลยเมื่อคืนนี่
ลงกับต่ำเลยคือนี่เป็นหยัง
ส่งมาตามเลย
กับบังไฟบังเด็ด
หาตอนไตก่อนพี่น้อง
เฮาตั้งใจสิเล่น
หาตอนไตก่อน
มันเสียเบิดบาดนี้
ต้นแม่
อากาศบ่ดี
ได้ตอนไตพี่น้องผม
เสียดายอยู่
ได้ตอนไต
น้องนุ่งบ่ได้เด้
เสียดายเวลามันฝนก็สร้างมาท่วมน้ำเดียว
นี่ครับ
บ้านตำบลใด
คือแก้วนี่ตัวพอหยังพอบ้ามีตำพริกลงไปแล้วพยายามเฮ็ดรสชาติมันจัดจ้านจังหน่อยให้มัน มีความเผ็ดของพริกจักนิดนึง
บ่แต่ว่าสูตรนี้
กับแจ่มสุดยอดกันยังบ่
ยังบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่
บ่สูตรนี้เขาบ่ได้ใส่พริก แกงพริกหยังบ่
บ่ใส่ครับ
แม่นบ่ครับ
ตำไม่พริกสด
เอาเป็น จุดโดยเด่นบ่
ครับ
แต่ผมว่าแซ่บอยู่
นี่แหละครับว่าต้มไก่กินกับเหล้าจำไว้เลยครับ
คือต้มส้ม คือต้ม
แต่ว่า
คือต้ม
สมอีหลี
คือต้มส้ม
เบิ่ง
ครับเอาโก้ลองเบิ่ง
นี่ล่ะ คล้ายๆ
นี่แหละครับต้มไก่กินกับเหล้าเขาต้มแนวนี้ครับ
คล้ายๆต้มยำ
ทางยโสเด้อพี่น้องเด้อ
คล้ายๆต้มยำเนี่ยล่ะก็ แล้วมันก็ใส่
นี่แหละแซ่บสุดยอด
มะขามเปียก
ต้มไก่กินกับเหล้าต้องต้มแนวนี้ครับ
งานต้องสูตรนี่
ใส่ขามเปียกใส่หยัง
สิบ่ได้แล่นหาแก้วสิบ่ได้แล่นว่าอันนั้นอันนี้
บ่ต้องใส่พริกไทยบ่
โอ้
เอาฉลากหนีแนวเอาฉลากหมุนหนีทางอื่น
เอาตัวนั้นเลย
ต้องใส่พริกแกงพริกเจิง
โอ้เป็นแบบนี้สิ
คือต้มธรรมดาธรรมชาติมันก็น่ะลองมันก็
ไปลองเบิ่ง มา
อ๋อไอ้มาจาก
เรื่องไหนแม่นว่าบ่ต้องขอหยังเพิ่ม
แม่น
บอกแล้วครับว่าบ่ต้องขอหยังเพิ่ม
เพราะว่าส้มมะขามเปียก
ขอแต่เรา
มาจากไสเฮียนอยู่นี่
บ่ไอ้มาจาก
มาจากไสเฮียนอยู่นี่เฮียนอยู่นี่
บรรณเรื่องเฮาบรรณเรื่องเฮา
ครับ
ไอ้สดด้วยสดได้คำด้วย ไอ้ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เอาบ่ว่าไอ้สดจะคำเนี่ย
น้อยคันเราบ่ต้องยกสักวันเราบ่มันสูตรไผกับสูตรไผ
เอาเหรอ อันนี้บ่หยังนะครับน้ำไอ้นั่นเด้อเอาสดไอ้
น้ำปานะน้ำปานะน้ำปานะ
น้ำปะนะเอา
ปานะติปาตาวี
เอาตอนแซ่บๆเลยไอ้หาตอนแซ่บๆหาตอนแซ่บๆ
แซ่บๆตอนนี้ไงไอ้
บ่มักใบนี่ใบกะเพราเนี่ยมันหอมกะเพรา
กะเพราปลากะเพราขิงๆนี่มันไอ้นี่เด้
แม่น บ่ยาวตอนนี้ยาวตอนนี้มักของน้อย
บ่
เราหาตอนมักบ่คือกันมักบ่คือกัน
บ่มักของใหญ่ดิ
บ่มักของใหญ่อีหลีบ่
มักของน้อย
เนื้อหน้าแล้วล่ะ
มักของหน่อยๆบ่มักของใหญ่
ย่านเนาะ อยู่ว่าย่านเนาะนี่น่ะ มักของย่าน
เอา เอาซิมให้จะคำดูครับเอาผมกับซิมกัน
เดี๋ยว
ข่อยไปเอาเกือบ
นี่มักเอง
ข่อยไปเอาเกือบเจ้าไว้เบิ่ง
ฮะ
เกือบห้างอยู่หันข่อยไปเอาบัตรอีกไปใส่อันเฮียนงานเพิ่นมันไปหลงอีกที่บ้าน
อยู่ไส ลงมาอีกอ๋อ
เอาเอาซ่าซ่า
โอเค
เอาไหมเอาไหม
โอ้โอ้ยลืมเบิ่งตัวนี้มาเอาเอาจัด
เอาไหม
จัดลองมั่ง
เดี๋ยว
คนหนุ่มรอจากหน้าเลี้ยงครับ
เอา ไอ้มื้อนี้ บรรณาเรื่องเพิ่นมา สิมาซิม
บ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่า
เดี๋ยว
ฝีมือ
บ้านเพิ่นอยู่บ้านนาเลี้ยง
เอาสมุนไพร108ก่อนนะเอา
แม่นครับแม่นครับเอา
ไพ่ลอยแปด
ของของดี
เอ้ยบ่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 
ขอบคุณอ้ายไส้หลายๆนะครับเด้อมาเยี่ยมมายามมาถามมาไทยกันพี่น้องผมถามบอกว่าช่องอยู่จังไดเป็นจังไดแล้วว่าซั่นกะขอบคุณหลายๆ
บ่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  เอา เฮ็ดตอนแนว
ครับพี่น้องผมอ้ายเพิ่นมาแต่เที่ยวแล้วเพิ่นถามโอ้ยแดดออกเสยพี่น้อง แต่ว่าคือหนาวนี่คือจังเดือน12เห็นว่าเป็นจังไดบ้านเฮา
ว่ามันออกมาบ่ไหวดิแดดบ่ออกตายดิ
อ้ายไส้เป็น FC เพิ่นเป็นห่วงเพิ่นเป็นใยว่ามันเป็นจังไดภาพคือสั้นแท้ว่าซั่นกะนี่ล่ะผู้ใดพ้อก็ถามอยู่ฮ้านบั้งไฟก็ถามเมื่อวานนี่ก็เลยว่าถ้าให้ ได้อันใหม่มาก่อนแต่ว่าอันนี้ก็ฝากไว้ในความอกความใจเขาเลยพี่น้องผม
บ่มักความรุนแรงตัว จัดไปตั๊วพี่ ต้มไก่
ผู้ใดบ่กินตอนไตก็แล้วแต่เด้อ บ่ว่า มักกินตอนไต ตอนดากบ่กินบ่ตอนดากนั่น
ได้ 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 เอาตอนดากนะ
นี่ นี่ นี่
เห็นบ่ จัด
ไอ้เงี้ยแล้ว ไอ้เงี้ยแล้ว
เอาคำนี้เลย
นี่ของจริง ของจริง นี่ของจริงเลยนี่
ครับ
ของจริงครับ
พนัก ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เอาน้ำ
ของจริงเลย
เอาน้ำใส่พร้อม
ของเกาหูเรียกว่าหมักดาก
จะกินแบบนี้ ห่วย มักเลย
ครับ เอา โอ้ย ลูกพี่
จังไดครับผม สุดยอด
น่าเห็นบ่
ต้มไก่กับทีมงานเนาะพี่น้อง
คักบ่บาดนี้ นี่แหละครับ เนี่ย ปิดบ่ ปิดบ่
ปิดให้นะ
ครับ นี่แหละครับ สำหรับบุญบั้งไฟเฮาก็แล้วล่ะ มื้อนี้ได้ต้มไก่มากิน ได้อ้ายได้ซายมากินนำกัน แล้วก็ขอปิดคลิปของช่องของอีสานบ้านข่อยเองเด้อครับเด้อ ยามใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับ แต่ว่าความตั้งใจครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านได้อยู่ด้วยนะ
เอาอีหลีครับ ผมสิมาลงนายกก่อนนะ <laughs> เอาเด้อครับเด้อ ฝากด้วยครับ ช่อง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ช่องอีสานบ้านข่อยเองครับ
ท่าน
ครับ
ท่าน
กับบ่าวเกาหลี บ่าวมี่ ทุกคนนะครับ อ้าว โอเค เอา ปิด
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องผม อ่ะ นี่ละ เพิ่นอีหยังเพิ่นก็เว้าไปเบิดแล้วล่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่พี่น้องเด้อ มันบ่เป็นตาเบิ่งกะเบิ่งให้แน่พี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปากันต่อแสนกว่าคนก็ได้ ให้ว่ามีอุปกรณ์ดีๆ กว่านี้ก็จั่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เขาก็ได้รางวัล
อ่ะ กิน กินมาเนี่ย
นำจากบ้านเฮานี่แหละ
เดี๋ยวปะ
จะเรียก